รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงครึ่งมาติดตามกันได้นะคะและเราก็จะได้ช่วยเหลือกันค่ะใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะสนามเป้าบรรเทาทุกข์อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาช่วยเหลือกันมาเตือนภัยกันในหลายๆเรื่องเลยนะคะเรื่องแรกค่ะก็จะเป็นเรื่องของเจอจับปรับจริงนะคะการใช้โทรศัพท์ขณะที่ขับขี่รถเนี่ยใช้ได้ไหมบางคนบอกเอารถติดไฟแดงจอดอยู่เนี่ยใช้ได้ไหมหรือว่าผมไม่ได้ใช้ไฟแดงผมเอ้ยขออภัยผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์สมอทอครับอ่าเป็นต้นคำถามเหล่านี้เดี๋ยวมีคำตอบแน่นอนนะคะแล้วก็ยังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ ร้องสินแสค่ะหลอกซื้อที่ดินทำแซกีโอ้โหสูญเงินเกือบล้านทีเดียวนะคะเรื่องนี้มาแรงสำหรับความเชื่อที่ทำให้ต้องจ่ายเงินเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันได้ค่ะแล้วก็มีประเด็นเรื่องของพี่น้องคนพิการอยากจะมีงานทำอยากจะช่วยเหลือตัวเองอยากจะช่วยเหลือครอบครัวมีโอกาสนั้นไหมนะคะเดี๋ยวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะมาบอกให้นะคะแล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องของการช่วยนะคะขอให้ช่วยด่วนเลยค่ะหน้าบ้านกลายเป็นที่ทิ้งขยะไปแล้วนะคะใครจะช่วยได้บ้างนะคะมีท่านผู้ชมร้องเรียนเข้ามาในรายการเราทั้งหมดนี้นะคะเดี๋ยวติดตามได้ค่ะในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะปรึกษาข้อกฎหมายนะคะรายการของเราจับมือกับสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะเราจะมีทนายความนะคะมาคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกวันค่ะวันนี้นะทนายความที่จะมาช่วยเหลือท่านผู้ชมก็คือท่านทนายความธนวิน สี่พรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเราพร้อมแล้วนะคะวันนี้
พร้อมครับ
มาใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนให้รีบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ติดต่อมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สาม ครับ
ค่ะทาง ไลน์ ไอ ดี ก็มีใช่ไหมคะ
มีครับเอ่อ at at sign นะครับ เอส ที วี ห้า นะครับสามารถ
ค่ะ
แอดเข้ามาได้เลยนะครับ
สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้
ได้ครับ
นะฮะสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ปลอดภัยนะฮะเพราะว่าไม่มีแคลสติกเกอร์มาติดทับ คิว อาร์ Code เราแน่นอนนะคะ
ครับ
เอาละค่ะในช่วงแรกนี้นะท่านผู้ชมท่านทนายธนวินค่ะเรามีสายของท่านรองผู้บังคับการตำรวจจราจรค่ะพันตำรวจเอกจามรทองพันธ์พร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านรองผู้การจามรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอรมาท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะท่านรองผู้การครับมีท่านผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่รถแล้วใช้โทรศัพท์อ่านะโดยกฎหมายเนี่ยมีข้อกำหนดไว้ว่ายังไงเราสามารถใช้โทรศัพท์ได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่ารูปแบบยังไงบ้างไหมคะท่าน
ครับก็ในในเรื่องนี้นะครับก็เรื่องเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถนะครับก็มี ในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือพระราชบัญญัติการจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บเก้านะครับก็บอกว่าห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในขณะขับรถนะครับมีแต่มีเขียนว่าเว้นแต่ในการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยผู้ขับขี่ไม่ได้ถือหรือจับโทรศัพท์เคลื่อนที่ตามที่ผบตรประกาศ
อือฮึ อืม
หรือกำหนดไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง สมมติถ้าผู้ที่กระทำผิดเนี่ยก็จะมีอัตราโทษปรับตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดจำนวน สี่พัน บาทนะครับทีนี้ก็เราก็ต้องลงไปดูในเรื่องของหลักเกณฑ์และวิธีการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ดำเนินการประกาศในราชกิจจาไว้แล้วตั้งแต่ปี หกสิบหกห้า นะครับ
ค่ะ
มีโดยมีใช้เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาปี หกห้า
อือฮึ
ที่ผ่านมานะครับหลักๆก็จะมีอยู่สามประเด็นครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกเนี่ยในการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ในขณะขับรถเนี่ยเราต้องเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับมีอุปกรณ์เสริมในการสนทนาหรือการกระจายเสียงจากโทรศัพท์ก็คือเปิดอ่าก็คือถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือใช้บลูทูธหูฟังหรือเปิดลำโพงนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
กับสองก็คือการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่มีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมอ่าเป็นพิเศษไว้บริเวณด้านหน้าของตัวรถนะครับโดยที่มีข้อแม้ว่าต้องไม่บดบังวิสัยทัศน์หรือการ
อือฮึ
เสียความสามารถในการขับรถนะครับ
ค่ะ
ในกรณีเรื่องข้อที่สามนี่ก็คือในกรณีที่ต้องมีความจำเป็นต้องจับหรือสัมผัสโทรศัพท์เนี่ย ไม่ว่าด้วยประการใดๆนะครับผู้ขับขี่รถเนี่ยต้องจอดหรือหยุดรถให้ปลอดภัยนะครับถึงจะใช้เคลื่อนที่ดังกล่าวแต่ถ้าเกิดจะเราจะมาพูดกันแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับว่า
อือฮึ ค่ะ
ยกตัวอย่างนะครับว่าเราจะขับรถแล้วเราติดตั้งอุปกรณ์ยึดโทรศัพท์ไว้หน้ารถครับแล้วเรา
อือฮึ
ต้องการที่จะพิมพ์ หรือเราจะพูด
ค่ะ
เป็นคำสั่งด้วยเสียงก็ตามเนี่ยถ้าเราใช้โทรมันเป็นการสัมผัสหรือจับโทรศัพท์สมมติเราจะแชทไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ถ้าเราใช้ในขณะนั้นเนี่ยหรือถึงแม้ว่าเราจะยึด โทรศัพท์ไว้ตรงบริเวณด้านหน้ารถที่จับโทรศัพท์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมีความผิดตามมาตรา
อ๋อ
สี่สิบสามวงเล็บเก้าอยู่นะครับ
ค่ะแสดงว่าการใช้โทรศัพท์ในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าเราพูดคุยเท่านั้นผ่านโทรศัพท์แม้แต่เอานิ้วไปกดนะส่งข้อมูลอะไรต่างๆก็หมายรวมไปว่าใช้ไม่ได้เลยนะคะท่านนะคะค่ะคราวนี้ในกรณีที่จอดรถติดไฟแดงอ่ะท่านผู้ชมหลายท่านถามมาว่าจอดรถติดไฟแดงนี่ใช้ได้ไหมท่านคะ
หรือ ครับ ก็ถ้าเป็นการจับโทรศัพท์ในขณะที่อย่างที่บอกครับว่าหยุดหรือจอด
กำลัง อืม
ในลักษณะที่ปลอดภัยนะครับก็สามารถใช้โทรศัพท์ได้ครับผม
อ๋อเอาละเข้าใจตรงกันนะฮะท่านทนายท่านอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับเอ่อสิ่งที่ผมพบเห็นบ่อยๆนะครับมันมีประเด็นว่าเขาเปิด speakerphone นะครับแล้วก็ถือถือโทรศัพท์ไว้แล้วก็จับพวงมาลัยไปด้วยเนี่ย
อืม
อันเนี้ยคือ มีความผิดไหมครับ เพื่อว่าพี่น้องประชาชนจะได้จะได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
อ๋อเผื่อเขาไม่มีที่เสียบโทรศัพท์ใช่ไหม
หมายถึงว่าเป็นการเปิดลำโพงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเปิดเปิด
ค่ะใช่ค่ะ
speakerphone เปิดลำโพงอะครับ มือก็ยังจับโทรศัพท์อยู่นะ แล้วก็คุยคุยไปด้วย
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้นั่นคือการจับปรับครับ
อืม
ครับ
ค่ะนะคะอันนี้ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจตรงกัน
ครับ
นะฮะปรับไม่เกิน สี่พัน บาทนะฮะท่านคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะแต่ปรับไม่เกิน สี่พัน บาทหากเกิดอุบัติเหตุอาจจะจ่ายมากกว่า สี่พัน บาทอีกนะดิฉันว่านะคะนะท่านรองผู้การว่าไหมฮะท่านจามรคะอืม
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกจามร ทองพรรณรองผู้บังคับการตำรวจจราจรมากๆเลยนะฮะที่มาให้ข้อมูลขอบพระคุณมากค่ะ
ดีครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะใครมีข้อสงสัยก็ถามกันเข้ามาได้นะฮะเราจะพยายามหาคนที่เกี่ยวข้องคนที่รับผิดชอบเนี่ยมาให้ข้อมูล
ครับ
กับพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็วันนี้นะที่เราจะช่วยเหลือกันต่อท่านทนายธนวินค่ะก็คือเรื่องของพี่น้องนะฮะคนที่มีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องร่างกายนะหรือบางทีเราก็เรียกอ้าวพี่น้องคนพิการเราอะนะฮะวันนี้นะสิ่งที่เขาต้องการก็คือเรื่องของการมีงานทำเราก็เลยเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมพูดคุยในรายการกับเรานะฮะโดยเฉพาะผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงหน่วยงานของรัฐนะฮะจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สายมือดิฉันเลยค่ะท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะท่านรองณฐอร อินทร์ดีศรีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะและท่านที่สองนะคะเป็นในส่วนของกรรมการผู้จัดการบริษัท Job Fin Fin จำกัดค่ะคุณธนาสัจจพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และท่านที่สามนะคะก็คือในส่วนของน้องแหม่มศศิธรนะคะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
ับ
ค่ะนะฮะทั้งสามท่านนี้นะฮะเป็นแขกในรายการกับเราแต่ว่าที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็เป็นตัวต้นเรื่องด้วยนะฮะก็คือน้องแหม่มนะคะน้องแหม่มตอนนี้ก็คืออยากหางานทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าในเรื่องของร่างกายนี่เราเราใช้ร่างกายตรงไหนไม่ถนัดบ้างอะ
จะเป็น ส พวกซีกซ้ายอะค่ะ
ซีกซ้าย
จ้ะ
ทั้งหมดเลยไหม
ใช่ค่ะ
เอ่อสาเหตุนี้เกิดมาจากอะไรคะน้องแหม่ม
อ๋อ หนูป่วยค่ะ เป็น สโตรก ค่ะ คือเกิดจากเส้นเลือดสมองตีบ
อ๋อ เส้นเลือดสมองตีบ
ค่ะ
สโตรกนะคะแล้วก็เลยทำให้มือนี่คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เหมือนเดิม แต่มันก็พอยังทำได้อยู่
คือยังพอขยับได้แต่ไม่ถนัด
ได้ค่ะ ไม่ถนัด
แล้วขาเดินได้ไหมฮะ
เดินได้ค่ะ แต่มันก็ยังไม่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ก็คือจะให้วิ่งเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
ก็เดินอย่าเร็วมากได้อยู่
ได้ค่ะ
อ๋อแต่ว่าขึ้นรถเมล์เดินทาง ได้ปกติไหมคะ
ได้ปกติค่ะ จะช้ากว่าคนทั่วไป
อ๋อแล้วทำกับข้าวได้ไหมทอดไข่
พอจะทำได้ค่ะ
อ๋อพับผ้า
คือได้ทุกอย่าง
อ๋อทำได้ทุกอย่าง
มันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
อืมค่ะแล้วตอนนี้น้องแหม่มทำงานอะไรไหม
อ๋อ ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
แต่อยากมีงานทำ
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้นี่คือในครอบครัวใครใครเป็นคนหารายได้เข้าที่บ้านบ้างคะ
อ๋อ จะเป็นลูกชายค่ะ แล้วก็แฟน
ลูกชายกับแฟนอืมแต่เราก็อยากช่วย
ใช่
อยากช่วยแบ่ง
เพราะว่าอยู่บ้านมันก็รายจ่ายมัน มันสูงอะค่ะ ค่าครองชีพมันสูง
อืมนี่ต้องขอชื่นชมน้องแหม่มนะท่านผู้ชมนะถึงแม้ว่าร่างกายเราจะไม่พร้อม แต่ใจพร้อมมาก
ใจหนูพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ท่านรองคะท่านรองณฐอรใจน้องแหม่มมาพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์กรมส่งเสริมคนพิการของเราพอช่วยอะไรได้ไหมคะท่าน
ค่ะ ช่วยได้ค่ะค่ะ
อืม
ในส่วนของ อ่า กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ย เราให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายคนพิการนะคะเพราะว่าเรา
อือฮึ
อ่า มีคนพิการ เจ็ด ประเภทความพิการเนี่ย ทุกคนต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพ โดยเฉพาะกลุ่มคนพิการที่มาจดทะเบียนคนพิการกับเราเนี่ย สองล้านสองแสนกว่าคนเนี่ย เราพบว่าสถิติ
อืม
อ่า ในวัยแรงงาน อ่า มีคนพิการที่อยู่ในวัยแรงงาน แปดแสนห้าหมื่น คนนะคะ ซึ่ง
ก็คือวัยทำงานเนี่ยนะฮะแปดแสนห้าหมื่นคน
วัยทำงานเลยค่ะซึ่ง ค่ะซึ่งเยอะมาก แล้วก็มีงานทำแค่ สามแสนหนึ่งหมื่น คน
อ้าวแล้วอีกสี่แสนคนใช่
และอีกสี่แสนกว่าคนเนี่ย คือคนพิการที่เราต้องพัฒนาศักยภาพ ต้อง อ่า ทำให้เขามี อ่า ศักยภาพในการทำงาน ซึ่งจะเป็นพลังในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะคะ
อืม ใช่ใช่
ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการส่งเสริมการมีงานทำเนี่ย เราก็จับมือกับทุกภาคส่วนนะคะ โดยเฉพาะสถานประกอบการ
อืม
ทางด้านสถาบันการศึกษานะคะ เราก็ส่งเสริมให้เขาเนี่ยได้เข้ามาพัฒนาศักยภาพคนพิการนะคะ
อืม
ส่วนการจ้างงานในภาคเอกชนสถานประกอบการเนี่ย ตอนนี้ จ้างงานไปถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ จากต้องจ้างเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น คน ตอนนี้จ้างประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน คนก็ประสบความสำเร็จนะคะ คนพิการมีงานทำ แต่ที่เหลือเนี่ยเราอยากให้เขามีศักยภาพ เช่นการประกอบอาชีพอิสระ เราก็จะมีเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่เราให้กู้เงินกับคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการ
หมายถึงว่าถ้าหากว่าพี่น้องคนพิการท่านไหนไม่อยากทำงานบริษัทอ่าหรือไม่สะดวกอ่ะ
นะคะ ไม่ได้เข้าค่ะ ทำงานใน ค่ะ ทำประกอบอาชีพอิสระ
บางคนบอก ต้องอยู่บ้านอะไรเงี้ยนะจะถนัดกว่าอ่ะอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ เรา มีเงินทุนให้
มากู้เรา
กู้กับเราค่ะ
มีดอกเบี้ยไหมท่านรอง
ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ แล้วก็ไม่มีดอกเบี้ยผ่อนชำระภายในห้าปี สามารถกู้ได้ตั้งแต่ หกหมื่น ถึง แสนสองหมื่น บาทนะคะ
หกหมื่นถึงแสนสองหมื่นบาทปลอดดอกเบี้ยโอ้เรา
ปลอดดอกเบี้ย ใช่ค่ะ ผ่อนทำภายในห้าปี แล้วก็
ค่ะ
ผ่อนเนี่ยไปผ่อนที่เซเว่นได้สะดวกสบาย
อ๋อ
ค่ะ ดังนั้นพี่แหม่มเนี่ยสามารถกู้เงินไปประกอบอาชีพอิสระได้
ท่าน ถ้าอยากจะกู้นะแล้วเราต้องมีคนค้ำประกันอะไรไหมฮะท่าน
ถ้าอยากจะกู้ มี คนค้ำประกันค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรค ถ้าเราจะกู้เนี่ยเราสามารถหาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาค้ำประกันได้ค่ะ
ไม่ได้ติดเงื่อนไขว่าต้องเป็นข้าราชการ
ไม่เลยค่ะไม่
ต้องเป็นทนายความอะไรเงี้ยไม่ไม่มีปัญหา
ไม่เลยค่ะ ไม่มีปัญหาเพื่อนค้าขาย
เออ
เพื่อนทำงานในสถานประกอบการ ทำงาน ราชการก็กู้ได้นะคะ
ได้คนค้ำประกันเราให้ให้ให้กว้างอยู่นะ
ค่ะ ค้ำประกันได้ ค่ะ ให้กว้างค่ะ ให้กว้างถ้าพี่แหม่มสนใจเนี่ย
อืมค่ะ
อยู่ในกรุงเทพเนี่ย กู้ได้ที่ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่บ้านลาดวิถีค่ะ
เอาบ้านราชวิถีสี่แยกราชวิถีนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ท่านท่านรองในตอนนี้แล้วต้องเขียนโครงการเขียนเอกสารเยอะแยะอะไรไหมครับเพราะบางคนเขาบอกโอ้ยเขียนอะไรไม่เป็นนะให้เขียนเรื่องราวยาวๆทำไม่เป็นนะท่าน
ไม่ ไม่ เขียนแค่ประมาณการว่า เราจะกู้ไปทำอะไรอาชีพอะไร
ขายลูกชิ้นปิ้งอ่ะ
อ่าประมาณการว่าจะซื้อหม้อกระทะ ซื้ออุปกรณ์ซื้อวัตถุดิบเท่าไหร่
อ่าอ่า คือจะเอาเงินไปใช้ทำอะไรใช่ไหมโดยหลักๆให้ให้บอกอย่างนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราจะมีนักสังคมไปเยี่ยมบ้าน
อ๋อ
ดูความเหมาะสมนู่นนี่นั่น
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็ผ่าน
อ๋อ
ได้เงินกู้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติจะขอให้เจ้าหน้าที่ของที่กรมช่วยช่วยเขียนได้ไหมเพราะบางคนบอกผมเขียนไม่ถนัดเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่ให้บริการ
มือผมไม่ถนัดอืม
มีค่ะ เรามีจัดเจ้าหน้าที่อยู่ที่ศูนย์บริการกรุงเทพมหานครเนี่ยทุกวันให้บริการเรื่องกู้ยืมเงิน
คือพี่พูดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขียนให้ก็ได้ว่าพี่จะใช้ทำอะไร
ได้ค่ะหรือจะยื่นทางแพลตฟอร์มก็ได้ เดี๋ยวนี้มีกู้ออนไลน์ด้วย สามารถ
<laughs> อ๋อดีดีดี
เรามีเราจัดบริการให้กับคนพิการด้วยค่ะแต่ถ้าเขียนไม่ได้ไปให้น้องๆนักสังคมที่กรมเขียนให้ได้ เรามี
งั้น ถามต่อเลยนะช่วยกันนะท่านทนายท่านวินท่านผู้ชมนะฮะใครมีคำถามก็ส่งเข้ามาทางไลน์ได้
ค่ะ
ถ้าอยากทำมาหากินเองแต่คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำอะไร แต่รู้แต่ว่าอยากหาเงินได้
ค่ะ
ถ้ามาแบบว่างๆอย่างนี้เลยนะคือความคิดไอเดียยังไม่มีอะไรมากมายทำยังไงที่กรมทำยังไง
ก็มาปรึกษานะเรามีนักสังคมให้คำแนะนำอยากจะประกอบอาชีพอะไรตามความสามารถ
เดี๋ยวเขาจะช่วยซักช่วยไล่
ช่วยช่วยให้
ว่าเราทำอะไรเป็นบ้างทำอะไรได้บ้าง
ใช่แล้วก็จะเขียนแบบคำร้องให้ ประมาณการค่าใช้จ่ายให้เลยนะคะไม่ยาก
ช่วยซื้อด้วยไหมคะ
<laughs>
ช่วยสอนการทำการตลาดให้ด้วยได้ไหมคะ
มีค่ะมีค่ะหลังจากกู้ยืมเงินแล้วเนี่ยเราจะให้คนพิการที่กู้เนี่ยมา
มีไหมคะอืม
upskill reskill ด้วยนะคะ
อ่า
ว่าทำยังไงถึงจะขายของได้ดีหลังจากโควิดเนี่ยเราคิดว่าด้านเทคโนโลยีเนี่ยสำคัญ มีขายของออนไลน์ออนไลน์ด้วยนะคะท่าน
เราสอนให้
เราสอนให้ค่ะ เราสอนฟรีค่ะ
ฟรี อื
ทุกอย่างฟรีค่ะ
ม ให้ทุนด้วยท่านทนายธนวิน
ค่ะ
ให้ทุนนะฮะแล้วก็สอนทำ
ค่ะ
แล้วก็สอนขาย
ค่ะ
ครบวงจร
ครบวงจรค่ะ
เออไม่มีดอกเบี้ย
ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ
โอ้โห
ผ่อนภายในห้าปีด้วยนะคะ
ผ่อนนะแต่ผ่อนหมดก่อนก็ได้นะ
หมดก่อนมากู้ใหม่ได้ค่ะ
<laughs> มีไหมมีคนพิการที่เขากู้แล้วสามารถผ่อนได้ก่อนห้าปีไหมฮะ
มีค่ะ กู้รอบสองรอบสามมีถึงรอบหกนะคะท่าน
อ๋อเหรอหมายถึงว่าให้กู้ได้เรื่อยๆเลย
เรื่อยๆมามารีไฟแนนซ์หนี้ก็ได้ ผ่อนไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยากกู้เพิ่มมายื่น แล้วก็หักหนี้เดิมไปค่ะท่าน
ไม่ต้องใช้บริการทนายแล้วถ้าอย่างนี้นะ
<laughs>
<laughs> รีไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ
ได้ด้วยได้ด้วย
นอกจากทางกรมเราดำเนินการนี้แล้วเรายังแบบมีไปจับมือหรือไป
มีค่ะ
ผนึกกำลังอะไรเพื่อช่วยพี่น้องคนพิการเราเพิ่มไหมคะ
ภาคเอกชน ภาคสถาน
ประกอบการ
ศึกประกอบการเนี่ยค่ะ
สถานศึกษาเหรอคะอืม
เราก็ สถานศึกษานะคะเราก็ไปทำในเรื่องของ ทำแพลตฟอร์ม หรือว่าช่วยกันในการ เอ็ม โอ ยู ในการที่จะส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำค่ะ
อืมอย่างเช่นวันนี้ใช่ไหมฮะอืม
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เดือนที่แล้วเราก็ เอ็ม โอ ยู กับ Job Fin Fin นะคะเขาช่วยงานทำให้คนพิการมีงานทำจับคู่กันค่ะ
คือ Job Fin Fin นี่คือเป็นเป็นบริษัทที่หางานให้คนทำ
ครับ
ค่ะ
แล้วมาช่วยพี่น้องคนพิการได้ยังไงคะ
จริงๆตั้งแต่เราเริ่มทำเอ่อ
คุณธนาอืม
เอ็ม โอ ยู กับทางของกรมเนี่ยนะครับ เราก็พยายามผลักดันแอปพลิเคชันเราครับให้
ค่ะ
อ่าให้ผู้พิให้คนพิการเนาะพยายามได้งานได้มากที่สุดครับโดยเราพัฒนาแอปพลิเคชันของเราหรือแพลตฟอร์มของเราเนี่ยให้เหมาะกับคนพิการทั้งเจ็ดประเภทนี้เลย
อือฮึ อ่ะยกยกตัวอย่างถ้าเกิดน้องแหม่มเขาจะหางานทำผ่านทาง
นะครับ
Job Fin Fin ทางออนไลน์ทำยังไงคะ
ได้ครับก็จริงๆถ้าพี่แหม่มนะครับก็เข้ามาสมัครที่แอปพลิเคชันของเราครับสมัครง่ายๆเนาะแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับเราก็จะมีช่องทางครับว่าเราสามารถเข้าไปหาของฝั่งคนพิการโดยเฉพาะนะครับกดเข้าไปก็จะขึ้นหน้าเป็นของเฉพาะงานที่สรรหากับคนพิการครับพี่แหม่มสามารถเลือกพื้นที่ได้เลยครับว่าพี่แหม่มอยากหาพื้นที่ที่ตรงไหนไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัด
อือฮึ อ๋อ บ้านพี่แหม่มอยู่แถวไหนครับพี่แหม่ม
บ้านอยู่แถวประชาชื่นเตาปูนน่ะค่ะ
อ่า
อืม
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองหาที่ฝั่งกรุงเทพมหานครนะครับผม
อืมอืมค่ะ
เราก็กดที่ฝั่งกรุงเทพมหานครครับแล้วก็สามารถกดหางานได้เลยครับผม
แล้วมีบอกลักษณะงานไหมคะเช่นงานแม่บ้านงานเอกสารงานรับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้มีไหมคะมีตำแหน่ง
มีครับก็
มีค่ะ
บอกไหมคะ
จริงๆณปัจจุบันครับเราก็มีงานหลายๆสายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่องาน marketing ต่างๆที่บริษัทเปิดรับนะครับงานธุรการก็มีครับหลายๆหลายๆงานมีค่อนข้างพอสมควรเลยครับในปัจจุบันนี้ตั้งแต่เราเริ่มเซ็นโอ
อ๋อ อืม
ยู ก็มีบริษัทเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยครับ
อ๋อค่ะนี่เราพูดคุยกันตรงนี้น้องแหม่มอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหม
อยากจะถามท่านว่า ถ้าเกิดหนูอยากจะ สมมุติว่าอยากจะเรียนต่อ ต่อยอดการศึกษาได้ไหมคะ?
อ๋อคือเรียนเป็นแบบอาวุธเลยหรือว่าเรียนเป็นวิชาชีพเป็นเรื่องๆไป
เรียนเป็นอาวุธอะค่ะ เพื่อต่อยอดการ การทำงานน่ะค่ะ
เป็นฝึกอาชีพเหรอคะ
ได้ไหม? ใช่
เอ่ออาชีวะได้ไหม
ค่ะ
คะ
สายอาชีวะอะไรก็แหม่มน้องแหม่มจบอะไรมาจ๊ะ
อ๋อจบแค่ ม. สาม เองค่ะ
อ๋อก็
อ๋อ
อืมโจทย์นี้
โจทย์นี้ เอ่อ ทางกรมเนี่ยมีศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพที่ฝึกอาชีพให้กับคนพิการนะคะ เรามีแปด
อืม
แห่ง ถ้าใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยก็จะมีที่พระประแดงนะคะ เป็นศูนย์ฝึกอาชีพของเรา
อือฮึ แล้วมีเกียรติบัตรให้ไหมมีวุฒิวุฒิให้น้องเขาไหมคะ
มีค่ะเมื่อจบแล้วมันเป็นหลักสูตรหก เดือน หนึ่ง ปี มีวุฒิบัตรมอบให้ ก็สามารถที่จะเอาไป แล้วก็ในระหว่างเรียนเนี่ย ทางศูนย์เนี่ยก็หางานทำในสถานประกอบการให้ด้วยค่ะ
อื
ถ้าสนใจนะคะ
ม
เราก็จะมีเรื่องหลักสูตรต่างๆ ค่ะ
ก็คือเพิ่มวุฒิเอ่อการศึกษาได้แต่อาจจะเป็นเฉพาะทาง
ใช่ต่อยอดการทำงานใช่
ค่ะ
อ่าเป็นเฉพาะด้านก็ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวคุยกันนอกรอบต่อ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะคะท่านผู้ชมครับท่านทนายธนวินครับมีสายของคุณผู้ชมน้องมดนะฮะน้องมดอยู่ในสายด้วยนะฮะสนใจในเรื่องนี้น้องมดคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อขออนุญาตน้องน้องมดนี่มีอุปสรรคด้านร่างกายยังไงบ้างจ๊ะพิการยังไงบ้างจ๊ะ
พิการพิการทางสายตา
อ๋อหนูพิการทางสายตาค่ะ แล้วก็เอ่อส่วนของร่างกายก็เรื่องการหางานก็อาจจะยากขึ้นเนาะเพราะว่าหนูเป็นโรคผิวหนังด้วย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะน้องมด
ซึ่งซึ่งซึ่งอาจจะออกออกออกไปทำงานยาก
เหรอจ๊ะน้องมดอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดปีจบอะไรมาจ๊ะ
จบอะไรคะ
จบเอ่อมสามค่ะ
บ้านอยู่แถวจังหวัดไหนอำเภอไหนจ๊ะ
นนทบุรีค่ะอยู่บางใหญ่ค่ะ
อ๋อใกล้ๆแล้วแล้วน้องมดอยากทำงานแบบไหนยังไงจ๊ะ
อืม
เออหนูอยากทำงานเป็นเอ่อพนักงานแบบโอเปอเรเตอร์ก็ได้หรือด้านธุรการก็ได้อะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่จะดูเหมือนจะถนัดทางด้านนี้มากกว่า
อืม
ค่ะ
อ๋อถนัดพูดคุยอาจจะน้องเขาก็เสียงหวานนะฮะ นะ
ใช่ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
พอพอมีช่องทางไหมท่านรองอธิบดีพี่ธนาจบมสามอายุยี่สิบแปดปีพูดพูดคล่องนะน้ำเสียงน้ำเสียง
ขอบคุณค่ะ
อืม
ดี เอ่อ แนะนำหน่อยค่ะอืม
ก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็น้องมดใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องมดก็สามารถติดต่อมาที่ทางพกได้นะคะ
ค่ะ
ทางหรือดูในเว็บไซต์ของพกนะคะ
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในการที่จะหางานทำ หรือว่ามาทาง อ่า ทาง อ่า Job Fin Fin ก็ได้ที่จะแมท
ฟินฟิน
คู่กันในเรื่องของอาชีพกับสถานประกอบการ ตอนนี้เทรนด์ก็คืออาชีพคนพิการที่ทำงานอยู่กับบ้านเนี่ยกำลังเป็นที่สนใจค่ะ
อ๋อ
อาจจะมีบริษัทที่เขาให้รับสายอยู่ที่
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
บ้านได้ใช่ไหมคะ มีไหมพี่ธนาลักษณะงานโอเปอเรเตอร์อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
call center อยู่ที่บ้านไม่ใช่แก๊ง call center นะแค่ call center นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับคือจริงๆธุรอ่าพวกอ่างานกลุ่มเนี้ยครับจริงๆมีในแอปพลิเคชันของเราเหมือนกันครับแล้วก็จริงๆที่บริษัทครับก็มีการรับน้องอ่าคนพิการคนพิการเนาะมาทำงานเป็นทำงาน
อืม อ่ะ
work from home แล้วกัน
อืม
อ๋อ
ครับน้องๆก็ช่วย
อ๋
ในระบบ
ได้ค่อนข้างเยอะมากเลยครับ
อ
ค่ะ
อืมน่าสนใจน้องมด
ค่ะ
ครับ
มีโอกาสมันจะต้องเข้ามากรอกใบสมัครก่อนน้องมดเนาะอืม
โอ้จะไม่ให้พลาดเลยค่ะเดี๋ยวจะหาวิธีให้ได้เลยค่ะ
ค่ะน้องมดแต่ถ้าเกิดสมมติเข้าไปกรอกในระบบออนไลน์น้องมดมองไม่เห็นอย่างนี้น้องมด
ดีค่ะ มีเพื่อนไหม?
สามารถกรอกมีเพื่อนช่วยไหมหรือว่าใช้วิธีพูดสั่งโทรศัพท์
เออหนูหนูมีคอมพิวเตอร์อยู่ด้วยแล้วก็มีโทรศัพท์อยู่ด้วยพอจะพอจะเข้าไปกรอกได้อยู่ค่ะน่าจะเข้าถึงอยู่ค่ะ
เขาจะมีแอปของคนตาบอด
ค่ะคือต้องเรียนท่านผู้ชมนะถึงแม้จะเป็นผู้พิการทางสายตาแต่เขาสามารถใช้ใช้เทคโนโลยีอย่างนี้ได้ใช่ไหมท่านรองคะ
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เขาจะมีแอปพลิเคชันสำหรับผู้พิการทางสายตาอยู่นะคะ
อ่าให้เขาใช้มือถือได้ให้เขาใช้โซเชียลได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ่านะคะนี่เราเราเห็นโอกาสแล้วนะน้องมดนะ
ค่ะ
แล้วน้องมดไม่อยากกู้เงินหน่อยเหรอคะไม่อยากกู้เงินไปทำอาชีพอิสระเลยคะ
<laughs> จริงๆหนูก็ขายของออนไลน์อยู่ด้วยอะ
เอ
เออ
ค่ะก็เดี๋ยว
ถ้าสนใจก็มากู้ได้นะคะ
อ
บ้านน้องมดอยู่ที่นนทบุรีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะสาม
เออ
ค่ะ
สามารถไปติดต่อที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดนนทบุรีนะคะ
อ่าน้องมด
ค่ะ
ค่ะ
สามารถขยายกิจการขายออนไลน์ได้นะคะมากู้เงิน
ค่ะ เคยเพราะว่าเคยมี
ค่ะ
เอ่อ คนพิการกู้ไปซื้ออุปกรณ์ อ่า ทำเรื่องขายออนไลน์ หรือว่าทำพวกแอปพลิเคชันเนี่ย
เออ
ซื้อโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยเราก็เขียนประมาณการได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ โอ้สวยเลยนะคะอนาคตสดใส
ค่ะถ้า ค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวน้องน้องมุกคะเดี๋ยวน้องมดเราจะให้ข้อมูลหลังไมค์ทีหนึ่งนะคะนะคะแล้วถ้า
โอเคค่ะ
น้องมดได้งานแล้วอย่าลืมส่งข่าวมาด้วยนะ
ได้ค่ะขอบพระคุณทางเอ่อทุกท่านมากๆเลยนะคะดีใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าเป็น call center ได้นะเนี่ย
ได้ค่ะเสียง
เป็นได้เลยครับ
เสียงหวาน
เพราะค่ะ
เสียงเสียงดีมากแล้วแล้วการพูดเขาพูดด้วย
มากเลยฮะ <chuckles>
พูดเพราะ
น้ำหนักเอ่อ
ค่ะ
จังหวะจากคนดีมาก
ค่ะ
นะครับผมว่า
เสียงเพราะกว่าดิฉันอีกนะฮะ เสียงน่าฟังมากเลยนะเอาละแต่ของพี่แหม่มเนี่ยก็คืออยากเป็นสาวออฟฟิศ
ค่ะค่ะ
เนาะอยากทำงานกับบริษัทมากกว่าใช่ไหมฮะแล้วก็อยากเรียนต่อด้วย
ค่ะค่ะ
สองอย่างคู่กันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ข้อมูลจบรายการจะได้แนะนำช่องทางกับน้องแหม่มนะแต่ว่าท้ายนี้นะฮะพี่ธนาพี่ธนาอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมใครที่แบบมีญาติพี่น้องพิการหรือตัวเขาเองก็ตามพี่ธนาฝากยังไงคะ
ครับจริงๆเราอยากเป็นสื่อกลางแล้วกันนะครับที่ช่วยประช่วยประสานงานระหว่างคนพิการกับผู้ประกอบการครับที่สนใจอยากให้ผู้อ่าคนพิการเนี่ยไปทำไปร่วมงานไปทำงานด้วยกันนะครับเพื่อให้สังคมเนี่ยเอ่อ พัฒนาให้กลุ่มคนพิการครับช่วยพัฒนาสังคมแล้วก็ช่วยให้คนพิการมี อ่าคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับผมก็ขอฝากสถานประกอบการทุกแห่งแล้วกันครับช่วยเข้ามาในแพลตฟอร์มเพื่อให้กลุ่มคนพิการได้สามารถอ่ามีงานทำที่ยั่งยืนครับผม
อืม แสดงว่าเข้าสองทางสถานประกอบการก็เข้ามาลงข้อมูลรับสมัครงาน
ใช่ครับ
คนพิการก็เข้ามากรอก
กรอก
ใบสมัคร
ใบสมัครได้ครับ
อ่านะฮะเดี๋ยว Job Fin Fin จับคู่ให้นะฮะคราวนี้ถ้าเราณัฐอรฝากหน่อยจ้ะโอ้โหเราช่วยคนพิการได้หลากหลายช่องทางนะฮะท่าน
ครับผม
ค่ะก็ก็อยากฝากคนพิการนะคะว่าถ้าสนใจในเรื่องของการมีงานทำหรืออยากได้ข้อมูลอะไรก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตพิการนะคะเราให้ความสำคัญกับคนพิการทุกคนทุกประเภทความพิการเรา อยากให้ทุกคนนะคะเป็นพลังของประเทศชาตินะคะแล้วก็การมีงานทำเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้นะคะไม่เป็นภาระของสังคมค่ะ
อืม ค่ะมีคุณพีรนันท์ฝากสอบถามเข้ามาทางไลน์นะคะบอกว่าเอ่อ เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะมีญาติเป็นผู้ป่วยติดเตียงทำอะไรไม่ได้เลยแต่อยากกู้
ค่ะ
อ่าอยากกู้หมายถึงญาติพี่น้องอยากกู้เองอะนะคะเพื่อหาเงินไปเลี้ยง
ได้ค่ะ
ผู้ที่ป่วยติดเตียงทำยังไงคะท่านคะ
ก็สามารถที่จะมาเขียนคำร้องขอกู้เงินได้นะคะอันนี้ก็เป็นผู้ดูแลกู้นะคะคือการกู้เงินเนี่ยเราให้ทั้งคนพิการและผู้ดูแลหลังบัตรเป็นคนกู้นะคะก็มายื่นคำร้องนะคะว่าเรากู้แทนคนพิการคนนี้ก็ขั้นตอนก็เหมือนทั่วๆไปนะคะ
อือฮึ เหมือนคนที่พิการเขามายื่นขอก็เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็จำนวนเงินก็ใช้หลักการเดียวกันคือกู้ได้ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะตามประมาณการที่พี่อยากจะไปทำอาชีพอิสระอะไรค่ะ
เกณฑ์พิจารณาเขาดูจากอะไรคะท่านท่านรอง
อ๋อดูจากประมาณการที่พี่น้องคนพิการเขียนเข้ามาขอกู้นะคะ
ขอเยอะเกินไปไหมขอสมเหตุสมผลเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะแล้วเรามีนักสังคมลงไปเยี่ยมบ้านว่าทำเลที่ตั้งอาชีพนี้เหมาะกับคนพิการไหมเราจะมีนักสังคมไปประเมินแล้วก็เอาเข้าสู่คณะกรรมการค่ะแล้วก็
อืม
ถ้าเป็นกทมเนี่ยหนึ่งเดือนก็ได้
ภายในหนึ่งเดือน
หนึ่งถึงสองหนึ่งถึงสองเดือนค่ะ
หนึ่งถึงสองเดือนนะฮะ
ใช่เรามีการประชุมทุกเดือนค่ะ
อ๋อแล้วช่องทางติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะท่านรองณัฐอรคะ
ค่ะ ในเว็บไซต์เลยค่ะของพก.นะคะ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นี่พอจะช่วยได้ไหมคะ
หนึ่งสามหนึ่งสี่เจ็ดเก้าก็ได้ค่ะเป็น
อ๋อมีสองสายด่วน
ค่ะเป็นสายด่วนของคนพิการโดยตรงเลยค่ะหนึ่งสี่เจ็ดเก้าค่ะหรือหนึ่งสามศูนย์ศูนย์อันนี้เป็นเอ่อเป็นเบอร์ของทางกระทรวงแต่แต่ว่าถ้าของคนพิการโดยเฉพาะต้องหนึ่งสี่เจ็ดเก้าค่ะ
อือฮึ ค่ะนะก็เชิญชวนนะเป็นการสร้างโอกาสให้กับพี่น้องคนพิการแต่ว่าในส่วนคนพิการที่ มีงานทำนะก็ช่วยเหลือประเทศชาติโดยอ้อมนะเพราะว่าเขาก็แบบเป็นพลังสำคัญเห็นท่านทนายทวินถ้าเกิดบริษัทที่เขาแบบมีพนักงานครบหนึ่งร้อยคนตามหลักเขาต้องต้องจ้างคนพิการด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออเท่าที่ผมทราบนะครับก็คือจะต้องมีการว่าจ้างคนพิการด้วยนะครับแล้วก็จะ
หนึ่งคนค่ะ
อืม
ได้เป็นในเรื่องของส่วนลดภาษีหรืออะไรเนี่ยแต่ตรงนั้นผมไม่แน่ใจแต่
ใช่ไหมฮะท่านรอง
ใช่ค่ะ
ว่า
สถานประกอบการที่มีคน
อืม
มีลูกจ้างตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไปต้องจ้างคนพิการ หนึ่ง คนค่ะ
อ่านะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นตามกฎหมายนะคะ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพคนพิการนะคะ
ค่ะ
ที่เราส่งเสริมให้คนพิการมีศักยภาพ แล้วก็สถานประกอบการก็จะต้องจ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบสาม นะคะ ถ้าไม่จ้างอาจจะไปเลือกทางเลือกในมาตรา สามสิบห้า ใน เจ็ด วิธีเรื่องของสัมปทาน เรื่องให้ที่ ขายของ หรือว่าหรือว่าให้ช่วยเหลืออื่นใด
อือหือ
อันนี้มี เจ็ด วิธี แล้วก็สุดท้ายถ้าหาคนพิการไม่ได้ก็ต้องส่งเงินเข้ากองทุนค่ะ
ค่ะโอ้คน
เพื่อมาช่วยคนพิการเรื่องของกู้ยืมเงินหรือเรื่องขององค์กรต่างๆที่ขอเข้ามาเรื่องพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ
เรียกว่าหลากหลายช่องทางที่เราจะช่วยดูแลพี่น้องคนพิการเนี่ยนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะฮะท่านรองณฐอร
หลัก ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อินทร์ดีศรีและก็ขอบคุณทางคุณธนาสัจจพงษ์นะจาก Job Fin Fin รวมถึงเป็นกำลังใจให้น้องแหม่มให้ได้งานทำเร็วๆให้มีโอกาสได้เรียนต่อด้วยนะฮะขอบคุณทั้งสามท่านค่
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนก็ติดต่อมาที่เราใช่ไหมฮะท่านทนายธนวินคะ
ครับที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สาม ครับ
ค่ะนี่เป็นช่องทางติดต่อเรานะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาติดตามกันนะฮะในรายละเอียดที่มีพี่น้องประชาชนเขาร้องมานะคะต้องถามท่านทนายธนวินพักนี้ดวงดีไหมฮะ
ก็พอประมาณครับ <laughs>
อยากดวงดีขึ้นไหม
ก็
อยากไหมคะ
ต้องต้องก็นิดนึงครับนิดนึง
ถ้าใครอยากดวงดีให้ติดตามฟังรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้านะฮะแต่ต้องคิดให้ดีว่าดวงดีแต่เสียเงินเนี่ยท่านจะเอาอยู่ไหมนะฮะสักครู่ค่ะ
ครับ
เป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหนี้เงินกู้หนี้กยศกำลังจะถูกฟ้องหาทางออกไม่ได้ติดต่อมาได้ที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ